สวัสดีครับพี่น้อง กกแค่ คนต้องแค่คนนะต้องมีกกแค่นะครับ ผมซื้อต้นละสิบบาทนะครับ แค่สูงนะครับ แต่ผมเอาแค่สูงมาเฮ็ดเป็นแค่ต่ำแค่เตี้ยเป็นว่าเนาะ นะครับเฮ็ดจังไดบ่ให้สูงนะครับอ่ามันมีวิธีนะครับ พี่น้อง นะครับวิธีเดี๋ยวจะให้ไว้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งต้นที่ ปลูกแล้วได้ผลเนี่ยว่าบ่ถึงปีนะครับ พี่น้อง กะประมาณสามเดือนนะครับสามสี่เดือนเราก็เริ่มเก็บกินได้แล้วนะครับ อยากฝากพี่น้องเข้ามา อ่าปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ มาซอยกันปลูกนะพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งสวนครับพี่น้อง นะครับพืชสวนปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ มีผลไม้มีต้นไม้หลากหลายนะครับ ในกระถางนั้นผมก็ กระช่ำต้นลำไยไว้นะครับ เดี๋ยวเอาดินลงเพิ่มแล้วก็จะปลูกนะครับ พี่น้อง จะค่อยปลูกเพิ่มไปนํ นะครับ อยากกินหยังให้ปลูกครับ เอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเด้อครับเด้อนี่ก็แค่เดี๋ยวไปเบิ่งแค่ที่ผมปลูกแล้วได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมนี่แค่ต้นแค่ต้นแค่นะครับ ปลูกแป๊บเดียวครับพี่น้องเฮาบ่ให้สูงเฮากะ ขึ้นมาประมาณเม็ดหนึงนะครับเฮาก็เด็ดยอดนะครับ นี่เด็ดแบบนี้ นะครับเฮาขึ้นมาเฮาก็ตัดเลย นะครับ เด็ดออกอ่าเป็นพืชที่ต้นไม้บ่บ่แม่นเนื้อแข็งนะครับเฮาก็เด็ดจังซี่แล้วทีนี้เขาจะแตกพุ่มออกมาจังซี่นะพี่น้องเนาะ นะครับแตกออกมาจังซี่เขาก็สิถอดยอดไม้เฮาก็เก็บยอดกินได้นะครับ แล้วก็เก็บหมากผลกินไปนำ นะครับ พี่น้องปลูกง่ายครับพี่น้องกกแค่ปลูกง่ายปลูกบ่ยากนะครับ ครับผมฝากพี่ฝากน้องเฮา มาปลูก แนวอยู่แนวกินครับนี่ครับข้างใต้ก็มีหยัง นี่มะละกอกำลังติดครับ นี่ครับพี่น้องมะละกอ หวานลงครับ เดี๋ยวจิ้มไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนพี่ส่วนน้องเฮามาปลูกอยู่ปลูกกินเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ อ่าวิถีชีวิตคนมักปลูกนะครับ บ้านสวน บ้านสวนบ้านช่างนะครับ นี่มะละกอก็ขึ้นแล้ว อันนี้ก็ซื้อสิบบาทได้อพี่น้องเด้อ มะละกอแขกดำนะครับ กินสุกกระแสบตำส้มกระแสบนะครับ เดี๋ยวจะค่อยปลูกเพิ่มลงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สวนก็มีหลายหม่องนะครับผมสวัสดีครับ